เหมือนพ่อ ขอให้เจ้าที่ทุกคนอดทน เมตตากรุณากับเราถึงที่สุดแล้ว
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินจากวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปน้ำตกป่าละอูเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ทอดพระเนตรความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่ยังคงความเขียวชอุ่ม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวอำเภอหัวหินและปราณบุรี หนึ่งในความภูมิใจหาที่เปรียบไม่ได้ในวันนั้น เกิดขึ้นกับนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผู้ที่ได้ถวายรายงานภารกิจของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแบบใกล้ชิด
เราอยู่ใกล้มากเราอยู่ใกล้จนพูดที่พูดง่ายว่า นับเป็นเซน เอาเป็นเซนดีกว่าคืออยู่ใกล้พระองค์ท่านเหมือนเหมือนเรานั่งอิง อยู่ใกล้ๆความสัมผัสความความความอบอุ่นตรงที่เราเราได้รับตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือน อะไรอ่ะ เหมือนพ่อ เหมือนพ่อที่อยู่แล้วก็คอยสอนลูกแต่ละเรื่องคอย คอยให้กำลังใจคอย เอ่อพูดถึง ถึงงานที่เราทำแม้กระทั่งฮอตกจุดไหน จะทำอะไรต่อไป แม้กระทั่งเรื่องเรื่องจระเข้น้ำจืดที่เราถวายรายงาน ท่านยังถามเลยว่าแล้วเจ็ดตัวที่ฟักไข่อ่ะจะทำอย่างไรต่อ ท่านถามถึงขนาดนั้นเลยนะท่านถามไหมว่า จะปล่อยตรงไหนจุดไหนเราถวายรายงานหมด คือเรื่องแบบนี้ มีพระองค์ท่านองค์เดียว ที่ถามเรา ไม่มี ผู้ใหญ่ที่มาเคยถามเราแม้สักครั้งเดียว
ราวกับปาฏิหาริย์เมื่อฝูงผีเสื้อนับพันออกโชว์สีสันทันทีที่ขบวนเสด็จมาถึง ความปลื้มปิติไม่หยุดเพียงแค่นั้น เมื่อสิ้นเสียงตรัสถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยความห่วงใย
แต่พอรถ พระที่นั่งของพระบาทเจ้าอยู่หัว จอดนิ่งปั๊บเนี่ยผีเสื้อไม่รู้มาจากไหน มันเต็มไปหมดมันเต็มบรรยากาศของภาพแม้กระทั่งเรานั่งอยู่เนี่ยยังมีผีเสื้อมาเกาะจากตัวเรามาบินผ่านหน้าเราบินผ่านบริเวณที่พระองค์ท่านจะเสด็จเนี่ยมันเยอะมากจนพวกเราเนี่ยแบบเรารู้แล้วว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดของชีวิตเราของชีวิตสัตว์ป่าของชีวิตของสรรพสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นต้นไม้มันฟื้นคืนชีวิตมันเบิกบานเสียงน้ำตกเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นเสียงนกร้องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันมันกลับมาฟื้นชีวิต อีกครั้งหนึ่ง ไปบอกเจ้าที่ทุกคนด้วยว่าขอให้อดทนนะ ประโยคนี้มันเกิดจากสิ่งที่เราถวายรายงานว่าการทำงานในพื้นที่อุทยานเนี่ยเวลาเดินไปในป่าสามวันเจ็ดวัน เจ้าที่ทุกคนเนี่ยมีปืนไปเพียงสามกระบอก แล้วก็ ก็ใช้การไม่ค่อยได้ ในหลวงก็ ท่านก็ทรงตัดมาต่อว่า ก็ลำบากก็คงลำบาก ลำบากสินะ อ่าก็ต้องอดทน ขอให้เจ้าที่ทุกคนอดทน
ความทรงจำที่ได้เฝ้ารับเสด็จไม่เพียงเกิดแก่ผู้ที่ได้ถวายรายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท แต่ยังเกิดกับผู้ที่ได้ถวายอารักขาแม้จะไม่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดแต่พวกเขาก็มีความภาคภูมิใจ
ถึงอ่ะ ท่านที่ได้ท่านมาเห็นของ ธรรมชาติเดิมๆที่ท่านเคยนั่นอยู่ที่ท่านเคยตัดอยู่ให้ให้ดูแลรักษาพนันทุ่งนะ และป่าละอูอะไรเงี้ย
ตอนนั้นผมอยู่สายตรวจ ก็คอยตึงกำลังอยู่ชาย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 ป่า ได้รู้ว่ามาก็ดีใจนะแต่ว่าถ้าได้เฝ้าใกล้นั้นนะคงจะดีใจที่สุดแหละ
น้ำตกป่าละอูเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สูง สิบห้า ชั้น มีพื้นที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีหน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำตกป่าละอูเป็นผู้ดูแล น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลลดหลั่นลงมาเป็นทางยาวสวยงามตลอดทั้งปี สามารถพบเห็นสัตว์ป่า เช่นช้างป่า กระทิง สมเสร็จ รวมทั้งนกหายาก และผีเสื้อหลากหลายชนิด ที่ยังคงอยู่ในความอนุรักษ์ปกป้องดูแลพื้นป่า ให้สมกับที่เคยพระราชทานกำลังใจ ให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานทุกนาย
ถึงสิ้นบุญ สิ้นฟ้า มหากษัตริย์ จะยืนหยัด จงรักไม่จาง
ข้าพุทธเจ้าและเจ้าที่ทุกคนไม่ได้ลำบาก
ถึงสิ้นบุญ
เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่เพราะพระองค์ท่านให้พระราชดำรัสไว้
สิ้นฟ้า มาลาย
สิ่งที่พระองค์ตรัสถามแล้วพระองค์แย้มมาสวนแล้วก็
ตัวตาย
มีความปลื้มปิติเนี่ยหมายความว่า
ขอทำ
พระองค์ท่านให้
แต่ความ
พระราชโองการต่างๆพระราชดำรัสต่างๆพระราชดำริต่างๆ
บุญ
ให้ไว้เนี่ย
สิ้นฟ้า มาลาย
เราได้ทำตามพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ตราบตัวตายขอท แต่ความดี